วันนี้ก็เลยหยิบยกชายแท้ของเรามาพูดคุยในเรื่องนี้บ้างว่าเป็นอย่างไรนะคะของตัวเองเลย
อือหือ ครับ รายการนี้สามารถหยาบได้ขนาดไหนครับ
ก่อนหน้าที่เธอจะมาเป็นสจ๊วตเธอไปทำอาชีพอื่นมาก่อนไหม
ไป train ที่นู่นแล้วก็ไปบินที่นู่นปีหนึ่ง
ก็เหงียนเลยอะสิ
เหงียนเลยเหงียนแล้ว
เอ้ย อะไรถึงโดนใจทำให้เธอแบบว่าย้ายสายมาเจอกันกับฉัน อยากรู้ว่าในเชิงของการที่เป็น ex crew มาก่อนอะแล้วมาสมัครที่ใหม่อะอย่างมาสมัครที่เนี่ย
อือหือ
คือการสมัครอะของฉันกับเธอมันฉันไม่รู้ว่ามันต่างกันไหมฉันอยากรู้ว่ามันมีความต่างกันมากน้อยแค่ไหนไหม
อ่า อ๋อใช่เพราะว่าเธอเป็นไอ้นี่เนาะ
รับแรงกระแทกแรงกดดันได้มากน้อยแค่ไหนอะไรรับได้อยู่แล้วมาแบบไหนก็รับได้อยู่แล้วเฟม
กระแทกยังไง เราพูดถึงเรื่องบินเนาะมึงโอ่เค
ใช
นี่เขาถามว่าอ่ะไหนๆก็เป็นแฟนกันแล้วถามหน่อยได้ไหมว่าไม่สารแหน่นึกออกปะเพื่อนจะตอบก็กูอยากจะตอบก็กูขอตอบก่อนได้ไหมล่ะอะไร
ถ้าคนหนึ่งได้ <laughs> ไม่ กลายเป็นสจ๊วตของมึงมา10ปีตอนเนี้ยอยากรู้ว่าอาชีพนี้สอนอะไรมึงบ้างอ่ะแล้วตอนนี้อยากรู้ว่าเธอยังจะอยากอยู่ในสายอาชีพเนี้ยเธอยังมองตัวเองว่าอีก5ปีหรืออีก10ปีข้างหน้าเธอจะยังอยู่ในสายอาชีพนี้อีกอยู่หรือเปล่า
เป็นแอร์ซะแล้วกู
เช็คบินค่ะ ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากอันนี้แหละที่รอคอย
กองเชียร์เยอะเวอ ร์ ห้องส่งพันคน
ใช่ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรตินะคะจากคุณเฟมนะคะหรือว่า
ครับ
dj fame
<laughs>
หรือว่า คุณ mister supranational thailand รองอันดับ 2ปี 2022 และ
ครับ ครับ
Mister
International Thailand 2024
International Thailand เห็นไหมล่ะ นะคะ
ครับ
และก็ยังเป็นสจวตด้วยตามคอนเซปต์ของรายการของเรานะคะก็โอเคขอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ
ครับ อือหือ
เข้าสู่รายการเช็คบิน EP 2 ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยคือรายการของฉันเนี่ยก็คือเป็น
อือหือ
feel ว่าเป็นการหยิบจับคนในวงการ aviation เนี่ยมา talk เกี่ยวกับเรื่องการบินการเดินทาง
อือหือ ก็คือหมายถึงว่าทุกตำแหน่งทุกภาคส่วนจะได้มารายการนี้
ทุก ใช่รวมถึง
เป็นหมื่นคน
100% และก็รวมถึงแบบว่าคนที่เป็นผู้โดยสารด้วยอาจจะเป็นแบบใครก็ได้ที่แบบว่าแบบฉันเดินทางมาฉันรู้สึกว่าแบบว่าอุ๊ยทำไมแอร์หรือสจ๊วตคนนี้เขาถึงมองฉันแบบนี้จีบฉันหรือเปล่า
โอเค อืม หรอ อ๋อ หรือว่าคิดไปเอง
อะไรแบบนั้นก็ย่อมได้นะคะ
อ่าโอเคเข้าใจ
ก็วันนี้ก็เลย หยิบยกชายแท้ของเรามาพูดคุยในเรื่องนี้บ้างว่าเป็นอย่างไรนะคะ
อือหือ ครับ
โอเค ก็รายการของเราไม่มีอะไรมากนะคะ มือถือไมค์ไฟสองหน้า
มือซ้ายถือไฟ
เอาแล้วแต่ความสวยความหล่อของตัวเองเลย
รายการนี้สามารถหยาบได้ขนาดไหนครับ
แล้วแต่ต้องการเลยค่ะ แล้วแต่ความสนิทของเรา
<laughs> โอเคโอเค
หลายคนยังไม่รู้เพราะว่าคือเราเนี่ย
รับบีฟก่อนไง
ไม่คือเราเนี่ยเป็นเพื่อนอยู่บริษัทเดียวกัน
เออ ครับ
อยู่รุ่นเดียวกัน เป็นเพื่อนรุ่น batch เดียวกันนะคะ
อือหือ
ก็เลยหยิบนางมา เพราะว่านางเนี่ยแบบดีกรีมันเลิศอะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะไหนไหนไหนลองแนะนำตัวหน่อยสิเป็นยังไงมาไงคะ
ครับก็เฟรมครับอยู่สายการบินเดียวกับโอแล้วกัน
ค่ะ
ครับเป็นเพื่อนรุ่นอย่างที่โอบอกแล้วก็ตำแหน่งอย่างที่โอบอกครับทุกอย่างตามนั้นเลยถูกต้องเป๊ะเออ
อื ม หล่อเหลือเก
ครับ
ินค่ะ จบที่ไหนมาคะ
จบ ABAC ครับ
อ่า
จบศิลปศาสตร์ภาษาอังกฤษอาร์ตอิงครับ
อืม
ใช่
มันก็ส่งอยู่แล้ว
ใช่แล้วก็ตอนนั้นเป็น minor เป็น hospitality management ก็คือจริงๆก็คือตรงสาย
เออก็คือ hospitality อยู่แล้วด้วยแล้วก็เรียนแบบอิงอีกภาษาก็ได้ตรงสายอีกก่อนหน้าที่เธอจะมาเป็นสจ๊วตอะเธอไปทำอาชีพอื่นมาก่อนไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ทำตอนแรกก็เป็นนายแบบแล้วก็เป็นเทรนเนอร์เออทำเกี่ยวกับพวกแบบฟิตหุ่นอะไรอย่างเงี้ยแหละเสร็จแล้วก็
อืม กางเกงใน
ก็ด้วย
ชุดว่ายน้ำ
<laughs> ด้วย
อยากจะเห็นเลยเอา
เห็นแล้ว
<laughs> เห็นแล้วเห็นบ่อยแล้ว <laughs> เออ
<laughs> ใช่ก็ประมาณนั้นแล้วก็เสร็จแล้วก็อยู่นะแบบทำได้ประมาณปีหนึ่งสองปีครึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเลยไปสมัครสจวตที่เวียดเจ็ตก็ไปอยู่เวียดเจ็ตปีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะก็ไปอยู่ที่เวียดนาม
อยู่เวียดนามเป็น base ไทยที่โดนไปอยู่เวียดนาม
เอาเหรอ
ใช่เพราะว่าตอนนั้นเวียดเจ็ตมีแบบมีอยู่ประมาณสองสาม batch อะไรเงี้ย
อืม
แล้วที่ไทยมีเครื่องแค่ลำเดียว
อืม
ก็เลยโดนโอนไปเวียดนามถูกต้องไป
rotate ไปให้หมด
train ที่นู่นแล้วก็ไปบินที่นู่นปีหนึ่ง
ก็เหงียนเลยอะสิ
เหงียนเลยเหงียนแล้ว
โอ๊ย
เฮ้ยพูดได้ปะ
เลยเหรอ
<laughs> ก็จริงๆคือมันก็เป็นประสบการณ์แหละเพราะเราก็ได้พูดภาษาเวียดนามได้อะไรอย่างเงี้ยได้เจอผู้โดยเวียดนามได้เจอผู้โดยที่มันแบบหลากหลายมากขึ้น
อืม เออ ค่ะ อืมแล้ว happy ไหมตอนนั้น
happy นะเพราะว่าด้วยความที่มันอยู่ต่างเมืองอะต่างบ้านต่างเมืองเราก็เลยแบบมีเพื่อนใน batch ใช่ปะ
อืม
คนไทยมันก็เลยเหมือนต้องกระจุกเกาะกลุ่มกันมันก็เลยสนิทกันมาก 30-40 คนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ใช่มันก็เป็นประสบการณ์ที่แบบถ้าอยู่สายอื่นก็คงไม่ได้มี feel อะไรแบบเนี้ยอืม
อืม แล้วถ้ามัน happy อะอะไรถึงโดนใจทำให้เธอแบบว่าย้ายสายมาเจอกันกับฉัน
จริงๆก็คืออยากทำ full service
ค่ะ
แล้วตอนนั้นมันเวียดเจ็ตเป็น low cost ไงคือเราอยากแบบเรามีความฝันที่อยากจะแบบใส่สูทอยู่บนเครื่องทำ
อืม
full service บินสวยๆ
เออ
บินหล่อๆนึกออกไหมเออ
เออเออ
พอที่นี่เปิดเนี่ยก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออมันก็มีโอกาสทำให้เราได้กลับบ้านด้วย แล้วก็เป็น
อืม
full service ด้วยก็เลยมาสมัคร
อืมโอเคแล้วอยากรู้ว่าในเชิงของการที่เป็น ex crew มาก่อนอะแล้วมาสมัครที่ใหม่อะอะอย่างมาสมัครที่เนี่ย
อือหือ
คือการสมัครอะของฉันกับเธออะมันฉันไม่รู้ว่ามันต่างกันไหมฉันอยากรู้ว่ามันมีความต่างกันมากน้อยแค่ไหนไหม
อ่า อ๋อใช่เพราะว่าเธอเป็นไอ้นี่เนาะเธอเป็น
ใช่เป็นแบบมาใหม่เออ
มาใหม่ เนี่ยรู้สึกว่ามันก็มีความกดดันเพิ่มขึ้นนิดนึงตรงที่ว่าเราเป็น ex crew เราจะรู้สึกว่ากรรมการจะคาดหวังอะไรจากเราหรือเปล่าว่าแบบเฮ้ยเขาจะถามอะไรมากขึ้นที่เกี่ยวข้องกับแบบการบิน
เออ
aviation safety service ต่างๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งมันก็มีแต่ถามว่ามันเป็นข้อดีหรือข้อเสียหรือเปล่าก็ไม่เพราะว่าสุดท้ายแล้วทุกคนก็มาเริ่มที่ใหม่ด้วยกัน
ค่ะ อืม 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 อ่า
เออเพราะฉะนั้นมันก็เป็นแค่ประสบการณ์ที่เราได้รับมากกว่าคนอื่นแค่นั้นเอง
อ่าแล้วอันเนี้ยแบบอยากให้เธอแบบช่วยรีวิวตอนช่วงสมัครหน่อยได้ไหมแบบพูดแทนฉันก็ได้เพราะว่าเราอยู่รุ่นเดียวกันเราสมัครเข้ามาพร้อมกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเออว่าแบบว่า
อ่าฮะ ของที่นี่เนาะหรือว่าของที่เก่า
สายการบินเราอะไรอย่างเงี้ยของที่เราเลยที่ใหม่เลยว่าแบบว่าคือ process มันเป็นยังไงมันยากมากน้อยแค่ไหน
คือเนี่ยรู้สึกว่าอาชีพเนี้ยสมัยก่อนอ่ะมันมีความแบบมันมีความคนอยากจะเป็นมากๆไม่รู้สึกไม่รู้รู้สึกไปเองหรือเปล่านะ
ค่ะ อืม ปัจจุบันคนก็ยังอยากเป็นมากๆอยู่นะ
หรออันนี้ไม่รู้ไงเพราะว่าเราแก่แล้วเออแต่ว่าตอนนั้นน่ะคือการแข่งขันมันสูงมากๆ
อืมอืม เออสิบเกือบ 10 ปี ค่ะ
process ต่างๆอาจจะด้วยเรื่อง process ด้วยแหละ
อืม
ที่สมัยนี้มันอาจจะแบบ2เดือน3เดือนได้เป็นลูกเรือแล้วหรือบางสายวันหนึ่งได้เป็นลูกเรือแล้วอะไรเงี้ยแต่ของเรามันครึ่งปีเนาะ
เออ ใช่ หกเดือนนะเออ
ใช่มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบอะไรที่มันได้มายากอ่ะเรารู้สึกแบบ
มันจะมี เห็นค่ามันอืม
อยากได้อยากทำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าที่นี่นะสำหรับที่นี่นะมันก็ process มันนานแล้วมันก็มีผู้สมัครเยอะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากแข่งขันนะอยากได้มากมากๆประมาณนี้แล้วในเรื่องของ
อืมอืม
process มันก็มีขั้นตอนที่มันเยอะมากเหลือเกินข้อเขียนก็แล้วสัมภาษณ์เดี่ยวก็แล้วสัมภาษณ์กลุ่มก็แล้วยังจะไปว่ายน้ำอีกไปนู่นไปนี่ต่ออีก
เออ ใช่
มันเยอะ
ก็สอบจิตวิทยาอีกมันเยอะไปหมดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วตรวจร่างกายอีก X ขนาดเป็น X Crew อยู่แล้วอะยังต้องกลัวเลยว่าตรวจร่างกายจะตกหรือเปล่า
อืมอืม
ซึ่งมันก็มีคนตก
เออ
ใช่มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบมันยากมันเครียด
มันเครียดมันยากแล้วถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปว่าคือพอเธอเป็น ex crew อย่างเงี้ยคำถามเวลาคำถามสัมภาษณ์อย่างเงี้ยจะต่างกับของฉันอยู่แล้วเพราะฉันอะมาใหม่เขาก็จะถามแค่ว่าเออแบบเคยทำงานในแบบพวกแบบ
นะฮะ อ่า
service industry ไหมหรือว่าเออแบบคุณแบบคนเออแบบมีรับแรงกระแทกแรงกดดันได้มากน้อยแค่ไหนอะไรอะไรรับได้อยู่แล้วมาแบบไหนก็รับได้อยู่แล้วเฟรม
อ่าอ่าอ่า กระแทกยังไง <laughs> เราพูดถึงเรื่องบินเนาะมึงโอเค
ใช่ เออ
คือเมาส์เลยเนี่ยคือตอนสมัครอ่ะ
ค่ะ
มันมาพร้อมแฟนมาพร้อมแฟนเก่า
อืม
มาที่สายเนี้ย
อ๋อเหรอ
แล้วมันบังเอิญมากๆตรงที่ตอนที่ไปรอบสัมภาษณ์เดี่ยวอ่ะสัมภาษณ์ติดกันเลย
อ้าวเหรอกูไม่เคยรู้มาก่อนเลย
เออ ใช่มึงคือแบบเขาเข้าไปก่อนแล้วกูก็เข้าตามไป
เออ
ในรอบเดียวกัน
อืม
คนต่อกันอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็เหมือนแบบเขาก็เข้าไปสัมภาษณ์อะไรตามปกติซึ่งพอสัมภาษณ์เสร็จอะพอเราเข้าไปอะเขาก็ถามว่ามีแฟนหรือยังแล้วก็ตามธรรมดาเนาะผู้ชายที่อยู่ในสาย
ค่ะ
aviation นะคนมักจะคิดว่าเหมือนแบบเฮ้ยเป็นแบบ LGBT หรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเขาก็เลยถามเราว่าเฮ้ยมีแฟนหรือยังแล้วก็แฟนผู้ชายผู้หญิง
เออ อืม
เราก็เลยตอบว่าแฟนผู้หญิงครับเขาบอกแฟนทำงานอะไรเขาบอกว่าอ๋อแฟนอยู่ King Power ครับ
เออ
เขาบอกเอ๊ะคนเมื่อกี้ก็อยู่ King Power นี่
ก็ King Power อ๋อเออ
ก็เลยแบบใช่ครับ เขาบอกใช่คนเมื่อกี้คือแฟนเหรอก็เลยบอกใช่ครับคนเมื่อกี้แหละครับเขาก็ฮากันอะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็ sincere ดีนะก็ดูแบบจริงใจน่ารักอ่ะ
ใช่ แต่ประเด็นคือเขาถามอย่างนี้เขาถามว่าอ่ะไหนๆก็เป็นแฟนกันแล้วถามหน่อยได้ไหมว่าถ้าจะให้คนหนึ่งเข้าอ่ะจะให้ใครเข้า
ถ้าคนหนึ่งได้ ว่าละ จริงเหรอ
ซึ่งคำถามมันเนี้ยมันเป็นคำถามที่จริงๆไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกแต่มันเป็นคำถามที่ดูว่าเรากดดันหรือเปล่าเราเครียดเราเกรงอะไรหรือเปล่าซึ่งกูก็กดดันมึงพอถามงี้กูก็แบบอึไปนึกนึงแล้วก็แบบยังไงดีวะแล้วก็เลยตอบเขาไปว่าถ้าให้เลือกคนหนึ่งก็คงเลือกให้แฟนเข้าครับ
เออ อ่า โอ้โห
หล่อไหม
หล่อเลยสุภาพบุรุษมาก
<laughs> ไม่ แต่กูมีเหตุผลกูบอกเขาว่าเพราะว่าตอนเนี้ยผมเป็นลูกเรือแล้วแต่แฟนอะคือเขาอะไปสมัครมาหลายสายแล้วเขาอยากเป็นลูกเรือมากๆ
เออ อืม ค่ะ
ตอนเนี้ยฝันผมเหมือนสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เป็นของที่นี่แค่นั้นเองแต่แฟนอะคือเหมือนยังไม่ได้แบบสำเร็จเลย
เออ อืม
ก็อยากจะให้เขาได้มีโอกาสได้สัมผัสประสบการณ์นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอบหน้ากูมาใหม่ก็ได้
อืม เออหุยน่ารักอ่ะ
ใช่สรุปกูผ่านเขาตก
อ๋อเหรอ
โอ้มึง เศร้า
คือตอบดีมากไม่แต่เราว่าเขามีในใจอยู่แล้วแหละเขามีในใจอยู่แล้วว่า
ใช่ใช่แต่ ก็ถูกมันอาจจะด้วยเหตุผลอื่นๆทำให้เราเข้าอะไรอย่างเงี้ย
ด้วย แล้วปริมาณผู้ชายก็อาจจะแบบเขาอาจจะอยากได้ผู้ชายล็อตนั้นหรือเปล่าผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็แข่งขันกัน
อ่ะก็จริงใช่แต่ว่าสุดท้ายเราก็พอเราเข้ามาแล้วอะเนาะเราก็เคยมีโอกาสได้ไปถามกรรมการวันนั้นว่าแบบการที่ผมตอบอย่างนี้มันทำให้แบบแฟนผมไม่ได้หรือเปล่าครับเออเขาก็บอกว่าจริงๆไม่เกี่ยวหรอกมันก็แบบแค่วัดเฉยๆว่าเรารับความกดดันได้ไหมเออ
อืม ตกหรือเปล่าเออ ดูกลืนดูกลืน อืม
ซึ่งจริงๆสุดท้ายแล้วก็มันก็มีเหตุผลว่าทำไมเราผ่านทำไมเขาตกประมาณ
อืม แล้วเธอโดนคำถาม safety บ้างปะ
โดน
เออ
โดนแต่จำไม่ได้แล้วว่าถามอะไรแต่โดน
อืมก็คือสำหรับ ex crew เนี่ยว่าง่ายๆว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาเราย้ายสายเราไปสมัครที่อื่นน่ะเขาก็จะวัดภูมิเราแหละว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยเจอผู้โดยสารแบบนี้บนเครื่องยูจะมีวิธีการปฐมพยาบาลยังไง
ใช่ ถูก ใช่ ถูกต้องมันก็อาจจะเป็นความกดดันหนึ่งที่ Ex Crew จะโดนเวลาที่ไปสมัครสายอื่นก็คือ
อืม
นอกจากจะต้องรู้เรื่องบริษัทแล้วอาจจะต้องมีความรู้
ชิด
เรื่องการบินอยู่
เออ
เออเพื่อให้เขาถาม
อ่า feel นี้ก็ผ่านมาได้
ใช่ ก็ผ่านมาได้
ตอนนี้ทั้งหมดทั้งมวลชีวิตการเป็นสจ๊วตไม่รวมที่เนี่ยค่ะกี่ปีละ
ของที่นี่ก็9ปีแล้วปะใช่ปะ 2016เออ 9ปีเข้าปีที่9แล้วถ้ารวมที่เก่าก็10ปีพอดี
อืมเข้าปีที่เก้า อืมแล้วเธอรู้สึกว่าตัวเองยังอยู่ในอาชีพนี้ได้อยู่อีกไปนานๆเลยปะ
อยากอยู่ไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราก็อย่างที่บอกเนาะเราจริงๆเรารู้ตัวเองตั้งแต่ตอนเรียนละเราเลยเลือกเรียนทางนี้
เออ อืม อืม
แล้วก็มันก็เป็น passion หนึ่งที่เรามีให้กับวงการ aviation เพราะฉะนั้นคือถ้ามันแบบเรายังอยู่ในวงการนี้ได้ก็จะเป็นอะไรที่ดี
ค่ะ อืมอืมถึงแม้ว่าเรามีอาชีพเสริมเป็นดีเจนู่นนั่นนี่สร้างความสุขให้คนอื่นแล้วตอนนี้เราก็แบบโด่งดังมากมายอะไรเงี้ยแต่ก็ยังอยากจะอยู่ใน
ประมาณ อืม ใช่ก็มันก็เป็นมันก็ตามฝันอะเนาะคนเรามันก็มีความฝันได้หลายอย่างมันก็ไม่ผิดแต่ว่าตราบใดที่เรายังมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่นั้นๆมันก็โอเคไง
สายอาชีพนี้ อืม อ่าย้อนกลับมานิดนึงอยากรู้ว่าตอนเนี้ยแล้วตอนที่มึงสมัครอ่ะมึงแบบมีวิธีการเตรียมตัวยังไงบ้างเพื่อที่จะแบบว่าให้เราแบบผ่านมาในทุกแบบขั้นตอนที่เราจะต้องเจอที่เรารู้ว่าแบบเออเดี๋ยวมันจะต้องเป็นแบบด่านไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ย
อืม ย้อนกลับไปตอนสมัครเหรอก็ต้องสายแรกก่อนเนาะ
อืม อืม
คือเนี่ยว่าสิ่งหนึ่งที่มันสำคัญมากๆอันนี้เป็นให้ความรู้แล้วกันสำคัญมากๆสำหรับการที่จะแบบสมัครก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าบริษัทเขาต้องการคนแบบไหน
อืม เออ
เออตอนที่สมัครสายแรกอะด้วยความที่เป็นแบบ low cost เนาะมันก็คือต้องการความแบบสดใสเข้าถึงง่ายเป็นคนสนุกเป็นคนอะไรเงี้ยแล้วบวกกับเขาอะมันก็มีข่าวว่าเขามีแบบรอบ
ค่ะ อ่า
talent show มีรอบการแสดงใช่
อ๋อเหรอ
มันก็เลยทำให้เรารู้ว่าโอเคเขาไม่ได้ต้องการคนแบบ
เขาไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น
ขรึมขรึมมาเท่ๆ cool ๆเขาต้องการคนที่แบบ express ตัวเองได้แบบเต็มที่นึกออกป่ะเป็นคนืแบบเป็นคนแบบมึงอ่ะเอออะไรอย่างเงี้ย
อ ม เออเออเออ
ก็เลยพอเราทำการบ้านแล้วอ่ะพอเรารู้ว่าเขาต้องการคนยังไงเราก็แค่ดูว่าเราเหมาะกับที่นั่นหรือเปล่า
เอออืม
เออพอเรารู้สึกว่าเราเหมาะเราก็แค่เอาตัวเองออกไปในแบบตัวเอง แค่นั้นเองซึ่งตอนนั้นก็พอรู้ว่ามี
อืม
talent show เราก็เตรียมโชว์
แล้วโชว์อะไรคะตอนนั้น
มึงกูโชว์แบบเดินแบบบวกเต้น
อ๋อเหรอ
เออเพราะว่าเราเป็นนายแบบไงตอนนั้นเราก็เลยไปเดินแบบแล้วก็เต้นก็กรีดกราดโอเค feedback ดีเขาก็ชอบ
เออ อ๋อเหรอ เขาก็ชอบเขาก็ happy เราก็จะรู้สัมผัสได้เลยนะตอนนั้นว่าเขาน่าจะชอบ
ใช่แต่มันก็จะมีคนที่ไม่เตรียมตัวไงมึงกูมันซึ่งมันตลกอ่ะมึงต่อหน้าคนเป็นร้อยนึกออกปะ talent show อ่ะเออคือเขาโชว์แบบต่อหน้าทุกคนอ่ะ
หรอ เออ
ที่สมัครวันนั้นอ่ะ
เขินนะ
เออเขิน
คนที่ไม่กล้าแสดงออกก็คือตุบเลย
ใช่มันก็จะมีคนที่เหมือนแบบเขาก็จะให้นั่งเป็นตามตัวเลขใช่ป่ะเป็นเบอร์อย่างเงี้ยแล้วก็พอถึงอ่ะเบอร์หนึ่งออกมาแสดงเบอร์สองออกมาเบอร์สามมา
เออ
เบอร์สี่ออกมาเบอร์สี่ลุกขึ้นมาแบบ my talent is I have service my ตุ๊บ
<chuckles> ตุบตุบอยู่แล้วอันนั้น
<laughs> เออ
talent อะไรใช่ไหม
ใช่ก็คือแบบมันก็ต้องเตรียมตัวเออคือพอมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่เตรียมตัวนึกออกปะ
<laughs> เออเข้าใจเข้าใจ
แล้วมันก็แบบไปโชว์แบบเราก็ไม่อยากเป็นอย่างนั้นน่ะเออ
อืมอืมเข้าใจ
ถ้ามาสายใหม่ก็ตอนนั้นเราก็ข้อมูลบริษัทเนาะคือ
ข้อมูลบริษัทก็ต้องแน่นความเป็นแฟนพันธุ์แท้ของบริษัทเนาะ
ใช่ คือจริงๆอ่ะเนี่ยว่าสายอาชีพเนี้ยโดยเฉพาะพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินอ่ะเอาพูดตรงๆเลยนี่ว่าได้เปรียบกว่าสายอาชีพอื่นมั้งในความรู้สึกนะเพราะว่ามันมีสถาบันติว
อืม ค่ะ
ถูกปะแล้วก็มันมีข้อมูลเยอะมากๆสำหรับคนที่เขาเป็นอยู่แล้วแล้วเอาออกมาเปิดเผยให้คนอื่นรู้อย่างเช่นวันเนี้ย
อืม
เออคือเราก็มาบอกอยู่แล้วว่าเฮ้ยเขาต้องการคนแบบไหนอะไรยังไงในแต่ละสายเพราะฉะนั้นคือมันแบบมันหาข้อมูลได้เยอะมากๆอ่ะถ้าเทียบกับสายงานอื่นนะ
อืม อืม
หรือเปล่าเนาะ
คือเพราะว่าสายงานอื่นหรือว่าแบบอย่างเช่นพวกโรงแรมหรืออะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่ค่อยมีคนออกมาบอกว่าถ้าอยู่จะสมัครโรงแรมนี้
ใช่ ใช่
President คือใครอะไรเขาก็ไม่พูดมันจะไม่เหมือนสายการบิน
อ่ะถูกใช่ก็ต้องไปหากันเองอะไรกันเองอันนี้คือมันแบบแล้วคนลูกเรือในหนึ่งสายอ่ะมันมีเยอะมากๆ 300-400คนเรา
อืม อืม อืม
เลือกปรึกษาได้อ่ะเออเพราะฉะนั้นคือมันแบบนี่รู้สึกว่าถ้าเราอยากจะเป็นจริงๆอ่ะ
ได้เลยอืม มันไม่
มันมีช่องทางเยอะ
อืมคือมันไม่ยากที่จะหา
เออ
information ของแต่ละบริษัทนั้นเออ
ถูกต้อง ใช่ใช่
ซึ่งของเราก็เป็นการหาข้อมูลบริษัทส่วนใหญ่
ถูกต้องหาข้อมูลบริษัท
เอออันนั้นอะตอนที่กูสมัครอะกูถึงขั้นว่าแบบไปดูเลยนะว่าตัวแมสคอตของบริษัทอะ
ใช่ใช่ชื่ออะไรสีอะไร
เป็นแบบชื่ออะไรสีอะไรแล้วก็ใช้ดาราคนไหน
เออ
represent ตัวแมสคอตเออขนาดนั้นเลยคือตอนนั้นคือแบบเนิร์ดมากแล้วอยากเข้ามากอะไรเงี้ยเออก็จะแบบตอน
โหจริงเหรอมึงหาขนาดนั้นเลยเหรอ เออ จริง
train กูก็เนิร์ดสุดๆเลยเงี้ยเออ
ใช่
อ่ะแล้วตอนสัมภาษณ์เดี่ยวอะสัมภาษณ์เดี่ยวมึงเตรียมตัวยังไงบ้าง
คือสัมภาษณ์เดี่ยวอะเอาจริงปะกูไปชิวๆเลยกูไปแค่กูคิดว่าไปให้กดดันน้อยที่สุด
อืม อืม
แล้วก็ไปให้เป็นตัวเองมากที่สุด
อืม
แล้วก็ไปแบบเป็นตัวเองแต่เข้ากับวิถีของบริษัทนะ
อ่าเข้าใจ
คือรู้ว่าเขาอยากได้คนแบบไหนแล้วก็เอาความเป็นตัวเองบวกกับสิ่งที่เขาต้องการมารวมกัน
ก็คือความเป็นขี้เล่นบวกกับความนอบน้อมมีความเป็นไทยหน่อยเรียบร้อยนิดนึงติดเล่นบ้าง
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่อย่าง ถูกต้องก็อย่างที่บอกอ่ะด้วย อาชีพมันเป็นอาชีพที่ต้องเจอคนเยอะเพราะฉะนั้นจะมานั่งแบบ
อืม
act หรือว่านั่งแบบเฉยๆไม่พูดไม่จามันก็ไม่ได้
อืม
มันก็ต้องมีความแบบ friendly เข้าถึงง่ายแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมีความนอบน้อม
อืม อืมอืม
ความแบบตามที่บริษัทอยากจะได้
อ่า
อ่า
อืม
ถูกต้อง
แล้วแต่จริงๆอะตอนสัมภาษณ์เดี่ยวกูก็ไม่เครียด
อืม ใช่
เออแค่ไหว้พระแบบว่า
มึงเพราะว่าอ่ะคือกูอ่ะมีโอกาสได้เคยไปสัมภาษณ์นึกออกปะ
มูมู อืม
ได้เคยไปอยู่ในห้องที่เขาสัมภาษณ์
อ่า
เป็นกรรมการ
อืม
ไม่ใช่เป็นกรรมการหรอกเป็น observer เพราะฉะนั้นอ่ะคนที่เขาเครียดอ่ะมันดูออก เออเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเราไปแบบไม่เครียดไปแบบโอเคเครียดแหละมันก็ต้องเครียดอยู่แล้วแต่ว่าซ่อนความกดดันให้ได้มากที่สุดมันก็จะดูออกทางการกระทำ
อืม มันก็จะ
action สายตาเหมือนกัน
คือมันจะไม่เกรงมากเพราะว่าอย่างบางคนอะมันจะเกรงไปหมด
ใช
มัน่จะจำมาตอบไปหมดมันจะแบบ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ธรรมชาติอะ
ใช่ ถูกถูกถูก
กรรมการก็จะดูออกนะเราตอนสัมภาษณ์กลุ่มอะสัมภาษณ์กลุ่มรู้สึกตอนนั้นมันจะเหลือประมาณแค่30คนหรือ40คนประมาณนี้แล้วอะเออ
อืม ใช่ใช่ สัมภาษณ์กลุ่มหมอสัมภาษณ์กลุ่มก็เนี่ยว่าทุกสายการบินน่าจะต้องการคนที่เหมือนแบบทำงานเป็นทีมเข้ากับคนง่ายแล้วก็ไม่ไม่แสลนนะมึงไม่สารแหน่นึกออกปะเพื่อนจะตอบก็กูอยากจะตอบก็กูขอตอบก่อนได้ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบนั่งเงียบๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่
อืม อืม <laughs> ไม่เออ เออเออ ตกนะแบบนั้นตกนะพวกที่แบบสารแนแบบอยากจะแบบ
ใช่ มึงแล้วจำได้ป่ะรอบเรามันมีคำถามแบบวัดความรู้ feel แบบ feel ไม่ได้วัดความรู้วัดความว่ามึงเป็นคนยังไงอะ
เออ
ที่แบบเขาจะถามอย่างกูโดนแบบสมมุติว่าเนี่ย10คนเนี้ยไปอยู่ในถ้ำแต่ละคนเป็นแต่ละอาชีพ
อืม เออ
ไหนลองบอกมาดิว่าตัวเองอะมีความสำคัญยังไงที่ถ้าถ้ำถล่มลงมาแล้วแล้วมึงจะต้องรอดชีวิตอย่างเงี้ย
เออ
ถ้ากูเป็นคนแบบอยากเอาตัวรอดอะผมอะเป็นคนนี้คนนั้นผมต้องรอดให้ได้อย่างเงี้ยมันก็จะแสดงให้เห็นถึงความว่าแบบ
เออเออ มึงเห็นแก่ตัว
เนี่ยมึงจะเอาแต่ตัวเอง
เอออืม
นึกออกปะซึ่ง ณตอนนั้นอะถ้าคนที่แบบคิดไม่ทันหรือว่าหุยกรรมการเขาอยากเห็นคนรอดหรือเปล่าอยากให้กูรอดหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อืม เออ
เราก็จะแบบเอาความเอาตัวรอดของเราออกมาเยอะเกินชาวบ้านเราก็จะตุบได้
อ่าเข้าใจคือมันเป็นเขาเรียกว่าคำถามแบบวัดไหวพริบเนาะวัดกึ่นว่าแบบการทำงานเป็นทีมของคุณอะเป็นยังไงคือจริงๆอะตอบไปอะไม่มีผิดหรอก
อ่า ใช่ ใช่
เออตอบไปไม่มีผิดแต่แค่ว่าสิ่งที่เขาอยากฟังแล้วเขาจะมองว่าอยู่อะแบบมองเห็นคนส่วนรวมไหมด้วยอะไรอย่างงี้คือคนจะไม่เข้าใจนะคะว่าสัมภาษณ์กลุ่มคืออะไรสัมภาษณ์กลุ่มมันจะเป็น
เป็นคนยังไง ใช่
feel เหมือนแบบว่าเขาจะเอาเรื่องราวที่เป็นข่าวสารบ้านเมืองณตอนนั้นเรามา discuss กันหรือว่าอาจจะเป็นแบบคำถามใหม่เลยที่มา
ใช
discuss ขึ้นมาก็ได้อะไรเงี้ยก็เขาเรียกว่าต้องเก็งข้อสอบไปอะไรเงี้ยเออแล้วก็พยายามแบบก็สำหรับสัมกลุ่มอ่ะมันจะถ้าเกิดว่ามีการเรียนหรือว่ามีการแบบบอกต่อกันมาอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาก็จะพูดประมาณว่าแบบเออให้คนอื่นพูดก่อนถ้าเป็น trick อะสำหรับของกูนะให้คนอื่นพูดก่อนแล้วก็แบบว่าอุ๊ย
่ ถูก อืม อ่า ใช่
I agree with you ฉันเห็นด้วยนะแล้วฉันขออนุญาตเสริมได้ไหมในสิ่งที่คุณแบบพูดอะไรอย่างเงี้ยก็พวกนี้ก็เป็นพวกตำน้ำ
เห็นด้วยนะ อ่าใช่ใช่ จริงๆมันก็ปกติแหละสำหรับการทำงานเป็นทีมอ่ะก็คือถ้าไม่เห็นด้วยก็บอกว่าทำไมถึงไม่เห็นด้วยแล้วบอกว่าเออเพราะอะไรหรือว่าถ้าเห็นด้วยก็เพราะอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่แบบก็กูจะเอาอย่างเงี้ยมึงจะทำไมอย่างเงี้ยก็ตกก็ตุบ
อืม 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 ไม่ได้ตกแล้วก็ค่อยมาเป็นว่ายน้ำปกติเนาะก็100 เมตรว่ายท่าอะไรก็ได้ขอแค่
ใช่ 50 ป่ะมึง50
ของฉัน100 เมตร
มึงไปกลับเอ้ยเออ 100 เมตรว่ะใช่
ฉันแบบสี่ ร้อยเมตรไปกลับ
เออใช่
สุดท้ายก็ค่อยตรวจร่างกายตรวจร่างกายมีคนตกด้วยอะมีคนเป็นแบบไวรัสตับอักเสบอะไรเงี้ยตกนะเออก็สำหรับใครที่เป็นหรืออะไรเงี้ย
ใช่ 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 ตาบอดสีอะไรเงี้ยตก
ใช่ลองเช็คดูก่อนตัวเองจะได้ไม่ต้องแบบเสียเวลากว่า6เดือนเพื่อที่จะมาตกรอบสุดท้ายแล้วคือมันคือจบเลยอะชีวิตอะไรเงี้ยอ่ะแล้วอย่างงี้ผ่านมาปุ๊บกลายเป็นสจ๊วตของมึงมา10ปีตอนเนี้ยเอออยากรู้ว่าอาชีพนี้สอนอะไรมึงบ้าง
อืม ใช่ เป็นแอร์ซะแล้วกูเออ อาชีพนี้ให้หลายอย่างอาชีพนี้ให้รถให้บ้านให้มงกุฎให้ชีวิตให้มีชีวิตที่ดี
อิส เออ ค่ะให้ทุกอย่างจนถึงวันนี้
อืม อืมแล้วก็ให้เราเป็นคนที่มีความอดทนและเข้ากับคนอื่นได้ง่าย
อืม เห็นไหมล่ะ
อืม
มีความอดทนนี่เมื่อกี้คนเมื่อกี้ก็พูดไปว่ามีความอดทน
ใช่
เออก็
ให้รู้จักอดกลั้นให้รู้จักรู้ว่า
ฮึบแบบ
ฮึบ
อันนี้อาจจะไม่ใช่ในสิ่งที่เราชอบแล้วก็ผ่านมันไปให้ได้
ใช่ ใช่เพราะทุกอย่างมันก็จบแค่ตรงนั้นน่ะ
อ่ะแล้วเราทำงานมาตอนนี้อยากรู้ว่ามี คือต้องเจอเคสบ้างแหละเพราะว่ากูก็เจอเคสบ่อยเออแบบไม่ว่าจะเป็น
อืม
medical case หรือเรื่องตลกหรือเรื่องอะไร
อืมอืม
feel เนี้ยอะไรเงี้ยอยากรู้ว่าแบบเอออยากให้มึงอะแบบมาแชร์เรื่องราวต่างๆให้ผู้ฟังหน่อยสิว่าแบบว่ามีเรื่องอะไรที่เราเจอมาแล้วมันตาตรึงเราบ้าง
เคยเจอที่เก่าตลกตลกก็มี เช่นแบบสมมุติว่าบอกให้รัดเข็มขัดเขาก็เอาหมวกกันน็อกขึ้นมาใส่อะไรอย่างเงี้ยมึงเออแบบน่ารักน่ารัก
อืม หรอ <laughs> ไม่แล้วเอาหมวกกันน็อกขึ้นเครื่องเหรอ
<laughs> เขาคงคิดว่า safe กว่า <laughs> ที่เก่านะสมมติว่าเราจะไปเชียงใหม่
<laughs> อืม อืม
เขาก็เดินมาบอกว่าเขาเป็นคุณลุงเขาเดินมาบอกหนูหนูเดี๋ยวถึงสมมตินะเดี๋ยวถึงลำปางแล้วปลุกด้วยนะเดี๋ยวเลยป้ายอะไรเงี้ย
อืม <laughs> ก็มีแต่ว่าอันนี้เป็นแบบเคสของที่เก่า
เออก็มี ที่เก่า ใช่
แล้วพวกแบบ medical case อะไรยังไม่มีที่แบบว่าจะต้องปฐมพยาบาลเบื้องต้น
เคยนี่เคย medical case นี่ว่ามันเป็นเรื่องปกติของคนที่ต้องเจออยู่แล้วล่ะแต่เอาที่กูแบบเจอน่าจะแปลกกว่าคนอื่นแล้วกัน
อืม เออ
เจอหลังจากที่แบบ release มา release ก็คือหลังจากที่แบบผ่านมาเป็นลูกเรือตัวจริงแล้ว
ผ่านโปรผ่านโปร
ผ่านมาเป็นลูกเรือตัวจริงได้แค่1อาทิตย์ก็บินไปสิงคโปร์ใช่ป่ะแล้วก็เจอผู้โดยแบบตบตีอ่ะตบตี
อืม
ที่บ้านครอบครัวเมียลูกอะไรเงี้ยบนเครื่องสุดท้ายก็คือจับ
อืม เออ หรอ
ก็คือแบบรวบรัดมัดตึงทุกอย่าง
ก็คือใช้ Resident Kit เลย
ใช้เลสเตนคิด
เลย
จับแล้วไปสิงคโปร์ก็คือตำรวจขึ้นมาหมดเลย
นะคะ อืม อ
เออืก็ซีเรียสอยู่
มก็คือเป็นการทะเลาะวิวาทกันบนเครื่อง
ใช่ใช่แล้วก็แบบโหมันรุนแรงมากมึงเพราะว่าเขาแบบเขาเมาอ่ะแล้วเขาก็โวยวายแล้วเขาก็ทุบตีแล้วเขาก็โยนข้าวของทำลายข้าวของแล้วเราเป็นผู้ชาย
อืม
คนเดียว
ที่จะต้องไปรวบรัด
อ่าใช่ใช่แล้วเราก็แต่เราก็แบบให้ผู้โดยสารคนอื่นช่วยอะไรเงี้ยที่เป็นฝรั่งเออ
อืมอืม
ก็แบบช่วยกันมัดมัดแล้วก็แบบมือนางก็ม่วงแบบเพราะเราเข้าไป
เพราะเรารัด
approach แรกคือมันต้องแน่นอะนึกออกปะ
เออ
มือนางก็แบบม่วงแบบเลือดไม่เดินอะมึงสุดท้ายก็คือต้องไปแบบเอาอีกอันนึงใส่แล้วก็ตัดอันเก่าออก
เออ แล้วก็ตัด ก็คลายไป
ก็คลายไป
ก็เรียกได้ว่านอกจากจะเป็นสจ๊วต service เสิร์ฟแล้วก็ยังจะต้องดูแลความปลอด่ภัยทุกสิ่งอย่าง
ใช ถูกต้อง
อ่ะแล้วตอนนี้อยากรู้ว่าเธอยังจะอยากอยู่ในสายอาชีพเนี้ยเธอยังมองตัวเองว่าอีก5ปีหรืออีก10ปีข้างหน้าเธอจะยังอยู่ในสายอาชีพนี้อีกอยู่หรือเปล่า
คือ กูอยากเป็นครูแต่แรกแหละอืม
จำได้
เออตั้งแต่
เห็นแบบนี้คือชีเป๊ะมากนะคะทุกคนชีแบบอ่าน CCM ท่อง CCM ได้ทุกหน้านะคะคำว่า CCM ก็คือเป็น Cabin Crew Manual ซึ่งแบบว่า
อ่า
เหมือนเป็นแบบ feel เหมือนเป็นเอกสารที่ทุกคนจะต้องแบบอ่านเล่มนี้อ้างอิงอ่านเพื่อที่จะแบบว่าเอาไปบิน
อ้างอิงอ้างอิงใช่ กฎทุกอย่างอยู่ในเล่มนี้
เออ
อ่า
ซึ่งเวลาเราอ่านนะเราก็อ่านบ้างไม่อ่านบ้างหรือบางทีแบบเราพอ
จะไปบินก็
train ผ่าน
อ่านทีนึงนิดหน่อย
เออ train ผ่านปุ๊บก็จบแต่ยายนี่คือว่างแล้วชีชอบอ่านมากแล้วชีอยากเป็นครูมาก
<laughs> เออ ใช่ก็คือถามว่าอยากอยู่ในสายอาชีพนี้ยังไงมองตัวเองยังไงก็คือจริงๆอะอยากเป็นครูแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ขึ้นไปทำออฟฟิศอะไรเงี้ย
อืม
ก็คืออยากจะแบบอยากจะเติบโตในสายอาชีพนี้แหละอยากเป็น
ค่ะ
purser อยากเป็นครูเหมือนคนทั่วไปแหละ
อืม
เออแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเอาความรู้ที่เรามี
อืม
ไปสอนไม่ใช่แค่กับคนที่อยู่ในบริษัท
กับคนนอกบริษัท
แต่กับคนนอกบริษัทด้วย
อุ๊ยก็ดีสิสมมุติว่าอนาคตช่องฉันอันเนี้ยเติบใหญ่เติบโตแบบการบินแบบ
อ่า
CHECKบินอะไรอย่างเงี้ยเราต้องการแบบความรู้ที่อัปเดตว่าตอนนี้ aviation เป็นยังไงบ้าง
ใช่ก็อาจจะมีช่วงตลกช่วงหนึ่งช่วงความรู้ช่วงหนึ่งอะไรอย่างงี้
เออก็ให้เธอมาแบบมาคอยเป็นแบบช่วยอัปเดตว่าเอ้ยจริงๆแล้วตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างเห็นว่าตอนเนี้ยเขาจะมี
อ่า
train ไอ TCAR ไอตัวใหม่ที่เหมือนแบบทุกค่นจะต้อง
ใช ถูกต้อง
สอบตัวนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะเป็นสจ๊วตในอนาคตหรือว่าแอร์ในอนาคต
ใช่ใช่ใช่ก็คือ
ก็คล้ายๆนักบิน
อ่ะก็ประมาณนั้นแหละก็คือพูดง่ายๆก็คือเขา
เหมือนเป็น license
ข้างบนเขาเปลี่ยนหนังสือเล่มใหม่เราก็เลยต้องเปลี่ยนหนังสือเล่มใหม่ตาม
อืม อ๋อโอเคโอเคก็เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตอันนี้มันเป็นแบบเชิงลึกไปนิดนึง
อืมประมาณนั้น เชิงลึก
นะคะอ่ะโอเคมาในช่วงสุดท้ายแล้วอยากจะให้แบบว่าพี่เฟรมเนี่ยได้แบบเขาเรียกว่า
อืม
encourage น้องๆหน่อยว่าหรือว่าอยากจะฝากถึงน้องๆหน่อยว่าแบบคนที่ยังอยากเข้ามาในสายอาชีพนี้เขาควรที่จะแบบเตรียมตัวยังไงหรือว่าอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆบ้าง
อืม ก็จริงๆสายอาชีพนี้พูดกันตรงๆก็เป็นสายอาชีพที่ไม่ว่าจะเป็นใคร
อาชีพอะไร
อาชีพอะไรเรียนจบแบบไหน
อืม
ก็เป็นได้
ค่ะ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันนี่ว่ามันอยู่ที่ mindset แล้วก็บุคลิกอะเออ
อืม
เนาะ
ค่ะ
เป็นหลัก
ค่ะ
หน้าตามันก็ส่วนหนึ่งแหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าตอนเอาจริงตอนที่เราเข้ามาที่เนี้ย
อืม อืม
สายเนี้ยปัจจุบันนะตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าแบบโอ้ยที่นี่เขาต้องอยากได้ลูกคุณหนูแน่ๆเลย
อืม
มึงแล้วดูลูกกูดิลูกคุณหนู
แล้วดูพวกเราดิคุณหนูตอนไหน
เออลูกคุณหนูแบบไหนอะคือแบบแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราคงไม่ใช่สเปคเขามั้งแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะสิ่งสำคัญก็คือก็ต้องลอง
อืม อืม การเตรียมตัวด้วยเนาะ
ใช่ถ้าเราแบบเตรียมตัวแล้วเราคิดว่าเราแบบพร้อมแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องลองอะแค่ออกมาสมัครมันก็
อืม
0.1%มันก็มีโอกาส
อืมแต่มันก็จะมีนะคนที่เขาชอบพูดว่าแบบว่าที่เนี่ยเขาชอบแบบนี้ขาวตี๋ที่เนี่ยเขาต้องแบบนี้ที่เนี่ยเขาต้องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่เสมอไปนะเพราะว่าโอกับเฟรมก็ไม่ได้เหมือนกัน
เออ อืม ไม่เสมอไปหรอก ใช่แล้วสุดท้ายมันก็คือมันก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยอะลองคิดภาพเรากับรุ่นเรากับรุ่นน้องตอนนี้หรือว่า
อืม ก็ไม่เหมือนกัน
ก็ไม่เหมือนกัน
อืม
ไม่ได้ปีนี้ก็อาจจะได้อีกปีหน้าก็ได้หรือว่า 2ปีข้างหน้าก็ได้สุดท้ายคือภาพของรูปร่างหน้าตามันเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆอะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันแบบมันยังอยู่ก็คือ
อืมอืม อืม
mindset ใช่ปะล่ะถ้ามัน mindset ที่ดีที่ไหนก็อยากจะรับเราเออ
อืม อืมก็จริงก็จริง
ถ้าจะเตรียมตัวอะไรอะนะก็เตรียมตัวเรื่องนี้เป็นหลักดีกว่า
ถูกต้องค่ะ
เออ
อันเนี้ยคือเรียกได้ว่าเป็นแขกรับเชิญที่ปกติอ่ะเราจะเชิญแบบปกติว่าอีดอกอันนี้เพิ่ง EP 2 เอง
<laughs>
ไม่แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะเนี่ยจะมีเพื่อนเป็นแบบพวกเก้งกวางส่วนใหญ่หรือไม่ก็สนิทกับผู้หญิงใช่ไหมไม่จะไม่ค่อยสนิทกับแบบเพื่อนผู้ชายเท่าไหร่แล้วเนี่ยก็คือเป็นเพื่อนผู้ชายในรุ่นที่แบบว่าบังเอิญได้เข้ามาอยู่ในรุ่นเดียวกันแล้วก็พอมาสนิทกันก็เลยได้รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะผู้ชายอ่ะก็สามารถแบบทำงานบริการได้แล้วก็แบบดูแลได้ดีมีความนอบน้อมอะไรไม่ต่างกับ LGBT เหมือนกัน
อ่า อืม นี่ดอก อ่ะก็จริงถูกเพราะว่าเวลาคือด้วยความที่กูมีอาชีพเสริมเป็นดีเจใช่ไหม
อืม
เวลาที่คนแบบที่เขาเคยเห็นเราในลุคดีเจอ่ะมาเห็นเราในลุคสจวตอ่ะเขาก็จะรู้สึกว่าหุยมึงแบบคนละคนเออคืออย่างที่บอกแหละสุดท้ายแล้วคือเราไปอยู่ตรงไหนเราก็ต้อง
เออ adapt ให้เป็นแบบตรงนั้นใช่เพราะว่าฉันอะตอนอยู่บนเครื่องอะฉันก็แมนนิดนึงฉันก็แมนนิดนึงแมนแบบแมนขึ้นมาแบบสวัสดีครับอ๋ออีกแล้วเหรอก็โอเคทุกคนก็จริงๆ
ใช่ ใช่ ออกมา ก็เป็นคนหนึ่ง <laughs>
EP นี้ก็ประมาณนี้แบบว่าเป็น
ใช่
feel แบบว่าเมาเมามอยกันเรื่องการบินแล้วเดี๋ยวแบบว่า EP หน้าเนี่ยจะเป็นใครก็เดี๋ยวให้ทุกคนรอติดตามดีกว่าเนาะก็
EP นี้ความรู้นิดนึงนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้จะไม่มีความรู้ละ
ยังไง ใช่หลังจากนี้ก็ใคร
จะไร้สาระละ
มาต้องแบบว่าความรู้นิดนึง
อ่า
ต้องแบบว่าเค้นขึ้นมาเดี๋ยวสู้ยายนี่ไม่ได้นะคะ <laughs> ค่ะทุกคนก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับรายการเช็คบินด้วยนะคะเป็นรายการใหม่ของ Oreo เองนะคะก็เป็น feel ว่าเรามีระหกระเหินไปเที่ยวแล้วเนี่ยเรามีอยู่ในสตู talk ง่ายๆบ้างนะคะบางทีการไปเที่ยวเนี่ยก็เปลืองเงิน
ถูกต้องกำลังจะบอกว่าใช้งบเยอะก็เลย
<laughs> ใช่ก็ เรียกได้ว่าอันนี้เป็นอะไรใหม่ๆบ้างเนาะ
อะไรถูก
อะไรถูกๆบ้างก็ยังไงฝากทุกคนเนี่ยติดตามด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้ว EP หน้าจะเป็นใครนะคะฝากทุกคนรอดูกันเลย
ๆเจอกันครับ
บ๊ายบาย